เดโทนาชื่อนี้ไม่ได้ตั้งมาเล่นๆ แต่คือสายเลือดนักซิ่งที่วิ่งมาตั้งแต่ยุค 60 เริ่มต้นจากการคว้าชัยที่สนามเดโทนา 200 ในปี 1966 ตามสูตรลูกดกก็ใช้ชื่อสนามเป็นแรงบันดาลใจ เกิดเป็นรุ่นใหม่เดโทนา 500 มันซะเลย แล้วก็เรือคว่ำร่มจมก่อนจะลับคมแล้วตั้งไข่ใหม่ในยุค 90 แตกหนอออกผลเป็นเดโทนา T595 ที่เขาว่านี่คือจุดเปลี่ยน 3 สูบลื่นหูปูทางให้กลายเป็นสูตรลับฉบับเดโทนาแล้วยุค 2000 ก็เริ่มซ่าออกล่าท้าตีด้วยตัว 600 และ 650 หวังเพิ่มพูนยอดด้วยการตีตลาดคลาสกลาง แต่ของจริงมันเริ่มจากนี้ที่ปี 2006 เปิดตัวเดโทนา 675 ที่บอกเลยว่าเป็นยุคทองขึ้นหิ่งเฉียบคมคล่องนิ่ง ซิ่งไม่ทิ้งญี่ปุ่นคลาส 600 แล้วก็อนุรักษ์รากยาวซีรีส์นี้จนถึงปี 2017 ก่อนจะโบกมือลา แล้วก็หายหน้าหายตาจนหลายคนคิดว่ามันตายจากไปซะแล้ว ก็ไม่แคล้วในที่สุดปี 2024 ก็กลับมาด้วยร่างใหม่เหมือนชุบตัวใหม่จากนอกอวกาศ 3 สูบ 660 ซีซี แรงม้าเกือบ100ตัว สูงกว่าไทรเดนที่ใช้บล็อกเดียวกันถึง 17%แรงดีต้นกลางมีให้ใช้ครอบคลุมทุกการขับขี่ แต่ถ้าพี่เป็นสายดัน low ชอบเอา top speed ไว้ขู่โกโก้ ก็อาจจะไม่ใช่ทาง และทีเด็ดตอนนี้ที่สิริชัยโปรดีสุดๆ รับข้อเสนอไปเลย 65,000 แถมฟรีป.1 ไม่ต้องใช้สักสลึงก็เป็นเจ้าของได้แล้ว ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสะกิดหาสิริชัยได้เลย โปรนี้มีจำกัด